หยุดทำไมอีกอะ
เหมือนทางมันจะสุดแค่นี้ คุณศิรินดา คุณมาดูทางหน่อยสิ นี่พามาผิดทางหรือเปล่าเนี่ย
มันต้องมีทางไปสิ
แต่ตอนนี้มันไม่มีเนี่ย เราจะทำยังไง
งั้นพักตรงนี้ก่อน เดี๋ยวฉันจะลองหาทางอื่นดู มาอาจน
ฉันขอดูสมุดหนังสัตว์หน่อยได้ไหม
พวกเราพักที่นี่ก่อน
สลินดา
หมวดครับ ผมว่าหมวดรอจังหวะอีกหน่อยดีกว่าครับ อย่าใจร้อน
ยังไง ก็ต้องช่วยคุณสิรินดาให้ได้
หมวดครับ
มีอะไร
เหมือนมีตัวอะไรวิ่งผ่านไปไม่ทราบครับ
ไปดูสิ
ครับ
คุณหนีไป
หนีไปไหน
หนีไปไหนก็ได้เร็วที่สุดเร็วไป
บัคกะบูอินเตอร์